สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะ Kemono Jihen คดีประหลาดคนปีศาจตอนที่1กันค่ะ สำหรับใครที่ลังเลอยู่เนี่ยว่าจะดูการ์ตูนเรื่องนี้ดีไหม เพราะว่าการ์ตูนนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ ก็ลองมาฟังสปอยตอนที่1กันก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วค่อยไปติดตามทีหลังก็ได้ค่ะ
เรื่องราวเริ่มต้นจากโรงแรมคานาโกะในชนบทนะคะ เริ่มมีสัตว์ตายแบบปริศนา นายหญิงของโรงแรมเนี่ยจึงได้มีการจ้างวานนักสืบจากโตเกียวให้มาไขคดีปริศนานี้ เพราะคิดว่าการตายของสัตว์แบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์อย่างแน่นอน และเรื่องนี้ปิดเป็นความลับจากเด็กๆ เนื่องจากนายหญิงกลัวว่าเด็กๆจะกลัวจนไม่กล้าไปไหนกัน ในขณะที่นักสืบกำลังคุยกับนายหญิง ก็มีเด็กๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังแอบมองเขาคุยกันนะคะ นักสืบก็ได้โบกมือทักทาย แต่เด็กๆก็วิ่งหนีไป และได้เหลือบไปมองเห็นเด็กคนหนึ่งในไร่เนี่ย นักสืบก็ได้ทักทายไปว่าขอรบกวนหน่อยนะครับ เด็กคนนั้นก็ได้แต่เพียงก้มหัวทักทายนักสืบ นักสืบจึงถามนายหญิงว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงทำงานไม่ไปโรงเรียนหรอ นายหญิงก็ไม่ได้ตอบอะไรไปนะคะ ตัดภาพมาที่นักสืบกำลังพักผ่อนแช่ออนเซ็นอยู่นั้นก็ได้มีเสียงเคาะประตูและมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาปรนนิบัติเขานะคะ เขามีชื่อว่าโยทาโร่ค่ะ เป็นลูกชายของนายหญิงของโรงแรมนี้นะคะ ซึ่งเป็นเด็กในกลุ่มที่แอบมองเขาเมื่อเช้านั่นแหละ โยทาโร่เริ่มเล่าเกี่ยวกับความฝันของตัวเองว่าอยากจะไปโตเกียวนะคะ แต่ว่าก็ต้องมาสืบกิจการต่อจากนายหญิง แต่นักสืบก็ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรที่โยทาโร่เล่าเลยนะคะแต่กลับถามโยทาโร่ว่ามีเด็กอีกคนนึงอยู่ที่นี่นี่ โยทาโร่ก็ตอบไปว่าโดโรทาโบะน่ะหรอ ชื่อโดโรทาโบะเนี่ยเป็นฉายาที่ตั้งให้ ซึ่งแปลว่าเด็กขี้โคลนไร่นา เพราะวันๆเอาแต่อยู่ในไร่เปื้อนดินเปื้อนปุ๋ย ร่างกายมีกลิ่นเหม็นจึงอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้นะคะ นักสืบจึงสนใจในตัวของโทโรทาโบะมากนะคะ จากนั้นนักสืบก็ไปบอกนายหญิงว่าขอเปลี่ยนคนปฏิบัติเนี่ยเป็นโทโรทาโบะแทนนะคะ โดยหารู้ไม่ว่าโยทาโร่ที่บังเอิญผ่านมาทางนั้นเนี่ยได้แอบฟังและเกิดความอิจฉาและไม่พอใจขึ้นนะคะ หลังจากที่โดโรทาโบะได้ทราบจากนายหญิงว่าตนเองต้องไปปรนนิบัติแทนโยทาโร่จึงได้อาบน้ำล้างตัว และในเช้าวันถัดไปก็เข้าไปเสิร์ฟอาหารเช้าให้กับนักสืบนะคะ และกำลังจะขอตัวออกไป แต่นักสืบก็ได้จับแขนห้ามไว้ และได้แนะนำตัวว่าเขาเนี่ยชื่ออินุยามิ เป็นนักสืบเรื่องลึกลับจากโตเกียว และได้ถามโดโรทาโบะว่าเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม โดโรทาโบะตอบว่าคงมาสืบร่างปศุสัตว์ที่เน่าแล้วสินะ เขาจึงเล่าต่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปศุสัตว์ตายไปแล้ว6ตัวนะคะ แต่ละตัวก็ตายคล้ายๆกันคือถูกควักเครื่องในออกมากิน และการตายในแต่ละคืนเนี่ยจะตายในคืนข้างแรมเสมอ และก็บอกว่าถ้าโลกนี้มีปีศาจเขาก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของพวกมันนะคะ อินุยามิจึงขอบคุณโดโรทาโบะมากที่ให้ข้อมูลสำคัญกับเขา และได้ดูปฏิทินปรากฏว่าคืนข้างแรมจะมาถึงในอีก5วัน ระหว่างรอคืนข้างแรมมาถึงเนี่ย อินุยามิก็ได้ช่วยโดโรทาโบะทำงานนะคะ จึงเกิดความสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น จึงเกิดความแปลกใจให้กับนายหญิงและเด็กๆกลุ่มโยทาโร่นะคะ เด็กเหล่านั้นจึงถามโยทาโร่ว่าทำไมนักสืบจากโตเกียวถึงได้ไปอยู่กับโดโรทาโบะได้ โยทาโร่จึงตอบไปด้วยสีหน้าไม่ชอบใจว่าคนโตเกียวคงชอบของแปลกละมั้ง ในวันหนึ่งขณะทำงานอินุยามิได้เห็นสิ่งที่ห้อยคอของโดโรทาโบะจึงเกิดความสนใจและขอดูใกล้ๆนะคะ โดโรทาโบะบอกว่ามันคือของที่ติดตัวมาตั้งแต่เขาเกิด น่าจะเป็นของพ่อแม่ที่ทิ้งไว้พร้อมกับตัวเขา จึงให้อินุยามิดูแบบไม่คิดอะไร พอมองดูใกล้ๆเนี่ย อินุยามิจึงรู้ว่ามันคือหินตกผลึกจากชีวิตนะ เป็นสิ่งที่มีค่ามาก ไม่ใช่ของไร้ค่าที่จะโยนทิ้งพร้อมกับเด็กหรอก และพ่อแม่คงมีเหตุผลที่ฝากเขาไว้กับนายหญิง และถามต่อว่านายน่ะอยากเจอพ่อแม่ไหม ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็คงตามเจอได้ เพราะว่าลุงเนี่ยเป็นนักสืบยังไงล่ะ โดโรทาโบะก็ตอบไปว่าเขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย แต่ก็คงอยากเจอละมั้ง ในคืนข้างแรมที่รอคอยนั้น โดโรทาโบะก็ได้มารออินุยามิอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ดันเจอโยทาโร่ที่โมโหและมาหาเรื่องเขานะคะ เพราะอิจฉาที่อินุยามิสนใจแต่โดโรทาโบะ และโยทาโร่เนี่ยก็ได้บอกว่าพ่อแม่นายทิ้งไปเพราะเกลียดนายยังไงล่ะ ที่แม่ฉันรับเลี้ยงนายเพราะเป็นญาติกันเท่านั้น โดโรทาโบะจึงได้เถียงกลับไปว่าฉันน่ะไม่ได้ถูกทิ้ง ด้วยความโมโห โยทาโร่จึงกระชากสร้อยคอของโดโรทาโบะออกมานะคะ หลังจากโดโรทาโบะเห็นว่าสร้อยตัวเองเนี่ยถูกกระชากไป จึงเกิดความโมโหซัดไปที่หน้าของโยทาโร่นะคะ และขอสร้อยคืน ซึ่งร่างกายของโดโรทาโบะในตอนนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งได้กลายเป็นปีศาจไปแล้วนะคะ โยทาโร่จึงเกิดความกลัวและคืนสร้อยแล้วรีบวิ่งหนีไป หลังจากได้สร้อยคืนร่างของโดโรทาโบะเนี่ยก็กลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิม จากนั้นไม่นานเนี่ยอินุยามิก็มาหาโดโรทาโบะนะคะ เขาบอกอินุยามิว่าอย่าเข้ามาใกล้เขาคือปีศาจ หลังจากนั้นอินุยามิก็ได้โชว์หางให้โดโรทาโบะดู แล้วบอกว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นครึ่งปีศาจซึ่งเป็นครึ่งปีศาจทานุกินะคะและได้บอกว่าในสมัยโบราณนั้นมีภูตผีปะปนอยู่กับมนุษย์ โดยหลักแล้วพวกนั้นไม่ค่อยจะอยู่กับมนุษย์สักเท่าไหร่ แต่พักหลังๆมานี้พวกมันเข้าใกล้มนุษย์เกินความจำเป็น จนกระทั่งมันมีลูกกับมนุษย์นะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือเคสของโดโรทาโบะนะคะ ที่เป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจชนิดกูล ซึ่งไม่ใช่กูลธรรมดา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นครึ่งผสมระหว่างกูลกับมนุษย์นะคะและเขาก็ได้พูดถึงความสามารถของหินผลึกชีวิตที่โดโรทาโบะสวมใส่อยู่นะคะ ว่ามันเนี่ยเอาไว้ใช้ป้องกันความหิวกระหายของกูลที่อยู่ในตัวของโดโรทาโบะไม่ให้ทำร้ายมนุษย์ตราบใดที่ยังสวมมันไว้อยู่ โดโรทาโบะจึงไม่ใช่ปีศาจที่ฆ่าสัตว์พวกนั้นอย่างแน่นอนนะคะ และในหมู่บ้านนี้ก็ยังมีภูตอีกตัวอยู่ โดโรทาโบะจึงบอกว่าโยทาโร่เนี่ยวิ่งออกไปข้างนอกเมื่อกี้อาจจะเกิดอันตรายได้ ตัดภาพมาที่โยทาโร่เนี่ยกำลังวิ่งอยู่และได้นึกถึงสมัยเด็กนะคะ เขาเคยฆ่าโดโรทาโบะไปแล้วครั้งหนึ่ง โดยที่เขาแกล้งหยอกผลักโดโรทาโบะตกไปที่ท่อระบายน้ำจนหัวแตกนะคะ แต่กลับไม่มีเลือดไหล มีเพียงของเหลวสีขาวที่ไหลออกมาเท่านั้น เขาจึงวิ่งหนีไปด้วยความกลัว เย็นวันนั้นโดโรทาโบะก็ได้กลับมาโดยไม่มีบาดแผลใดๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโยทาโร่จึงมั่นใจแล้วว่าโดโรทาโบะเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ จากนั้นโยทาโร่เนี่ยก็ได้วิ่งไปที่บ้านร้าง และพยายามจะเข้าไปหลบโดโรทาโบะในนั้นนะคะ แต่ดันเจอกูลหมาที่กำลังพุ่งมาทำร้ายเขา อินุยามิและโดโรทาโบะที่มาทันเวลาเนี่ยก็ได้ช่วยเขาไว้ อินุยามิจึงได้เอาปืนยิงกูลหมาเพื่อช่วยเขานะคะ โยทาโร่ได้ยินเสียงปืนจึงสลบไปนะคะ โดโรทาโบะได้เข้ามาช่วยต่อสู้นะคะ อินุยามิบอกว่าพวกกูลเนี่ยจะไม่ตายถ้าไม่ตัดคอมันนะคะ เพื่อไม่ให้มันขยับตัวได้ โดโรทาโบะจึงหักคอและตัดหัวมันในที่สุด อินุยามิได้เห็นดังนั้นจึงอึ้งไปสักพักแล้วบอกว่าไม่เลวเลย จากนั้นอินุยามิก็ได้เห็นรอยกัดที่ศพกูลหมา ซึ่งใกล้ๆนั้นก็มีกูลกวางอีกตัวที่กำลังกินพวกหมาอยู่ หลังจากที่มันเห็นอินุยามิและโดโรทาโบะ มันก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่พวกเขานะคะ แต่พวกเขาก็หลบได้ ก่อนที่มันจะโจมตีอีกครั้ง โดโรทาโบะจึงชิงจังหวะเปิดก่อนได้เปรียบ ใช้ขวานโจมตีมันนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้และโดนโจมตีกลับ จากนั้นอินุยามิก็ใช้ปืนยิงที่คอนะคะ แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าคอมันมีขนาดหนาเกินไป โดโรทาโบะจึงใช้แขนยัดเข้าไปในปากกูล และได้ใช้แรงกระชากจนคอมันขาดและตายในที่สุดนะคะ หลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้ว โดโรทาโบะจึงบอกว่าผมอยู่ต่อที่นี่ไม่ได้แล้ว โยทาโร่เห็นตัวจริงของผมแล้ว เรื่องทั้งหมดเขาคงโทษว่าผมเป็นคนร้ายอย่างแน่นอน จากนั้นอินุยามิจึงยกปืนขึ้นมาจ่อที่หัวของโดโรทาโบะแล้วบอกว่าคงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ที่จริงแล้วฉันโดนจ้างมาเพื่อฆ่านายต่างหาก เพราะว่านายหญิงรู้ตั้งนานแล้วนะคะว่าโดโรทาโบะเนี่ยเป็นปีศาจ พอมีคดีนี้เกิดขึ้นจึงตัดสินใจว่าจะฆ่าโดโรทาโบะโดยปิดไว้เป็นความลับ จึงจ้างนักสืบมาฆ่านะคะ และบอกว่าโยทาโร่มีนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าคนร้ายในคดีนี้ตัวจริงจะไม่ใช่นาย แต่โยทาโร่ก็คงไม่ปล่อยนายไว้หรอก นี่เป็นโอกาสดีที่นายจะได้ตาย โดโรทาโบะไม่ได้ตกใจอะไรเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าเข้าใจแล้วครับ ที่เขายอมตายเนี่ยเพราะว่าเป็นเหตุผลที่ยอมรับได้นั่นเอง จากนั้นอินุยามิก็ได้ถามว่าชื่อจริงของนายน่ะชื่ออะไร เขาตอบกลับไปว่าเขาชื่อคาบาเนะนะคะ แล้วอินุยามิก็ถามคำถามสุดท้ายด้วยรอยยิ้มว่าคาบาเนะยังอยากเจอพ่อแม่อยู่ไหม คาบาเนะนิ่งไปสักพักนะคะ แล้วก็ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มว่าไม่ครับ เชิญฆ่าได้เลย จากนั้นอินุยามิก็ได้ยิงเข้าไปที่หัวของคาบาเนะจนล้มลงไปนะคะ หลังจากนั้นอินุยามิก็ได้กลับมาที่โรงแรมเพื่อนำโยทาโร่มาส่งนะคะ แล้วบอกกับนายหญิงว่าโยทาโร่แค่หมดสติไปไม่ต้องเป็นห่วง นายหญิงถามว่าเป็นฝีมือของคาบาเนะงั้นหรอ อินุยามิไม่ได้ตอบอะไรแล้ววางศพของคาบาเนะให้ดูนะคะ แล้วบอกว่าคนร้ายตัวจริงของคดีนี้น่ะเขาจัดการไปแล้ว และเขาขอเป็นคนจัดการศพของคาบาเนะเอง นายหญิงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ และให้เขาจัดการไป ตัดภาพมาในรถนะคะ คาบาเนะได้ตื่นขึ้น อินุยามิจึงถามว่าตื่นแล้วหรอ คงหิวสินะ จึงได้ให้ข้าวปั้นสาหร่ายให้ คาบาเนะจึงถามว่าเขาตายไปแล้วอย่างนั้นหรอ อินุยามิบอกว่าอย่าลืมสิว่ากูน่ะไม่มีวันตาย แผลที่โดนยิงน่ะก็หายสนิทแล้วสินะ โดโรทาโบะน่ะตายไปแล้ว ที่อยู่ตรงนี้น่ะคือคาบาเนะต่างหาก ตอนนี้พวกเขาสองคนอยู่ที่โตเกียวแล้วนะคะ และอินุยามิก็ได้ให้คาบาเนะมาอยู่ที่สำนักงานนักสืบของเขาพร้อมกับเด็กอีกสองคนที่รุ่นใกล้เคียงกับคาบาเนะค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ Kemono Jihen ตอนที่1นะคะ ถ้าใครสนใจหรืออยากจะติดตามตอนอื่นๆเนี่ย สามารถไปดูถูกลิขสิทธิ์ได้ทางช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ